ความตายของไคจูหมายเลขหนึ่งไคจูที่มีหมายเลขที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์รู้ไหมครับว่าไคจูนั้นมีจุดอ่อนกันทุกตัวสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องไคจูหมายเลข8ครับกับคำถามที่ว่าเจ้าไคจูหมายเลขหนึ่งเนี่ยมันตายได้ยังไงครับโดยคำถามนี้เนี่ยแฟนเพจคอมเมนต์ถามเรามานั่นเองครับตามข้อมูลตามคลิปที่เราเคยเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเจ้าไคจูหมายเลขหนึ่งพอมันตายไปแล้วเนี่ยมันถูกดัดแปลงให้กลายเป็นอาวุธไคจูให้กลายเป็นอาวุธ number ครับแล้วอาวุธ number one นั้นนับว่าเป็นอาวุธ number ที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์อีกด้วยครับก็ถือว่าเป็นอาวุธ number แบบชิ้นแรกเลยนั่นเองนะมันก็เลยทำให้แฟนเพจของเราเนี่ยมีความสงสัยว่าในอดีตนั้นใครเป็นคนฆ่าไคจูหมายเลขหนึ่งได้ถ้าเกิดว่าในยุคอดีตนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้มีอาวุธ number ชิ้นอื่นๆเนี่ยไปต่อกรกับไอ้เจ้าหมายเลขหนึ่งตัวนี้อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะก็เป็นคำถามที่น่าสนใจน่าหาคำตอบดีครับเพราะเราก็จะเห็นว่าในช่วงหลังๆของการ์ตูนเนี่ยพอไคจูระดับพิเศษที่มันมีหมายเลขโผล่ปรากฏตัวมานะครับไคจูระดับพิเศษเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ต้องมีอันพ่ายแพ้กับกองกำลังป้องกันที่เอาอาวุธ number มาต่อสู้ซะเป็นส่วนใหญ่เลยนั่นเองครับแล้วกับยุคอดีตล่ะเจ้าไคจูหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะตอนนั้นมันก็เป็นไคจูหมายเลขตัวแรกซะด้วยนะ นั่นแปลว่ามันยังไม่มีอาวุธไคจู number หมายเลขใดๆเลยเนี่ยมาต่อกรกับเจ้านี่เนี่ยแล้วด้วยเหตุผลกลใดยังไงกันแน่ครับผมถึงสามารถเอาชนะเจ้าตัวนี้ได้นะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์แล้วก็ไล่เรียงความเป็นเหตุเป็นผลกันดูนะสำหรับการปรากฏตัวของไคจูหมายเลขหนึ่งและการที่สังหารเจ้าไคจูหมายเลขหนึ่งได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้วก็จริงอยู่ครับเรียกว่าน่าจะหลายสิบปีเลยก็ว่าได้ครับแต่มันก็ไม่ได้นานถึงขนาดที่ว่าโอ้โหจะเป็นแบบยุคดึกดำบรรพ์ที่แบบใช้แต่หอกใช้แต่ดาบอะไรกันซะขนาดนั้นครับเจ้าไคจูหมายเลขหนึ่งนั้นน่าจะปรากฏตัวขึ้นมาในยุคที่กองกำลังป้องกันนั้นเขามีเทคโนโลยีมียุทโธปกรณ์มีอาวุธที่ล้ำสมัยแล้วพอสมควรนั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีพวกอาวุธที่มันล้ำสมัยแล้วเนี่ยเช่นปืนแรงๆอาวุธทำลายล้างแรงๆครับการที่มีอาวุธเหล่านี้แล้วก็มีจำนวนคนที่มากบวกกับกลยุทธ์ในการวางแผนต่อสู้ที่ดีครับยังไงแล้วเนี่ยฝ่ายมนุษย์นั้นก็จะสามารถเอาชนะเจ้าไคจูหมายเลขหนึ่งได้อยู่ดีเลยล่ะครับข้อสังเกตง่ายๆเลยคือทำไมถึงมองว่าในยุคที่เจ้าไคจูหมายเลขหนึ่งนั้นปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยุคที่มีเทคโนโลยีสูงแล้วครับก็มาจากการที่พอมันถูกกำจัดพอมันตายไปแล้วมันก็ถูกเอามาทำเป็นอาวุธที่มีหมายเลขนี่แหละครับคิดง่ายๆเลยครับว่าพอมันตายปุ๊บครับในช่วงเวลานั้นด้วยการที่มีเทคโนโลยีสูงครับถึงสามารถเอาพลังความสามารถของไคจูหมายเลขหนึ่งเนี่ยมาดัดแปลงเอามาประยุกต์ใช้ให้กลายเป็นสุดยอดอาวุธของกำลังป้องกันได้นั่นเองนะคือถ้ามองว่าในตอนที่ไคจูหมายเลขหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมามันยังไม่ได้มีเทคโนโลยีที่สูงล้ำครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยหลังจากที่หมายเลขหนึ่งตายไปมันจะไม่มีทางเอาหมายเลขหนึ่งมาทำเป็นอาวุธ number ได้นั่นเองครับผมก็คิดง่ายๆตามเหตุตามผลกันแบบนี้ได้เลยครับและเพื่อเป็นการสนับสนุนเหตุผลที่ผมพูดไปครับตามเนื้อหาแบบ Official เนี่ยก็มีการบอกครับว่าไคจูที่ถูกตั้งหมายเลขได้นั้นมันจะมีการตั้งหมายเลขของไคจูห หลังจากที่มีการนำเทคโนโลยีตรวจจับวัดค่า Fortitude มาใช้แล้วนั่นเองครับโดยคิดแบบ basic ง่ายๆเลยครับไคจูที่มีค่า Fortitude มากกว่า 8.0 ขึ้นไปครับผมก็จะถูกตั้งเป็นหมายเลขได้แล้วนั่นเองครับผมก็เป็นข้อสังเกตง่ายๆครับว่าเมื่อมีเทคโนโลยีที่สามารถตรวจวัดค่า Fortitude ได้แล้วครับนั่นแปลว่าในยุคสมัยนั้นณช่วงเวลานั้นเนี่ยมันมีเทคโนโลยีที่สูงมากๆแล้วนั่นเองครับและอย่างที่บอกไปครับว่าเมื่อมันเป็นยุคที่มีเทคโนโลยีสูงมากนะครับผมการที่จะมีอาวุธโหดๆอาวุธแรงๆรวมถึงจำนวนคนที่เยอะและมีกลยุทธ์การต่อสู้ที่ดีของกองกำลังป้องกันครับมันก็ไม่ใช่เรื่องเกินความสามารถสักเท่าไหร่ที่กองกำลังป้องกันนั้นจะสามารถปราบเจ้าไคจูหมายเลขหนึ่งในเวลานั้นได้นั่นเองครับโอเคเคลียร์นะครับผมสำหรับเรื่องการปราบเจ้าไคจูหมายเลขหนึ่งครับกลับมาที่คำถามของแฟนเพจของเราอีกครั้งหนึ่งครับอันนี้ผมมองว่าสิ่งที่แฟนเพจของเราอยากจะรู้เลยเนี่ยเขาคงอยากจะรู้ในเชิงที่ว่าเฮ้ยในยุคอดีตเนี่ยที่มันเป็นแบบอดีตเก่าๆอดีตแบบนานๆเลยครับที่แบบยังมีการใส่ชุดเกราะถือดาบถือหอกไปต่อสู้กับไคจูขนาดยักษ์ใหญ่มากๆเดี๋ยวโหดูแล้วมันเป็นการต่อสู้ที่แบบยากลำบากเสียเหลือเกินครับในช่วงเวลานั้นต่างหากล่ะ ที่คนเราเนี่ยไปปราบไคจูขนาดนั้นได้ยังไงครับเพราะว่าใช้ดาบใช้หอกมันก็ไม่ได้เป็นอาวุธที่แบบมันจะมีความร้ายแรงในการต่อสู้กับไคจูขนาดยักษ์ใช่ไหมครับดูแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหนือสามัญสำนึกเหนือความสามารถของมนุษย์ในเวลานั้นเหลือเกินครับที่จะไปกำลาบแล้วก็กำจัดไคจูขนาดยักษ์ได้นะอันนี้เราขอวิเคราะห์นะครับว่าต่อให้เป็นยุคอดีตที่ไคจูตัวใหญ่มันมีขนาดได้เปรียบในการต่อสู้กับเหล่าคนในยุคนั้นยังไงก็ตามทีครับแล้วไคจูถึงแม้ว่าจะมีพลังโกงครับมีพลังทำลายล้างสูงแล้วก็มีความสามารถในการฟื้นฟูเยียวยาตัวเองซะอีกด้วยเนี่ยแต่ถึงยังไงก็ตามทีครับไอการฟื้นฟูเยียวยาตัวเองของไคจูเนี่ยมันก็มีขีดจำกัดของมันอยู่นั่นเองครับถ้ามันโดนลุมนะครับต่อสู้เป็นระยะเวลานานๆครับกองทัพคนที่มีจำนวนเยอะกว่าค่อยๆโจมตีไคจูค่อยๆตัดกำลังไคจูค่อยๆตอดไคจูอะไรกันไปครับถึงแม้ว่าไคจูจะฟื้นฟูตัวเองได้ครับแต่มันก็มีขีดจำกัดในการฟื้นฟูตัวเองอยู่ครับเมื่อมันถูกโจมตีอ่อนแรงอ่อนแอลงไปเรื่อยๆครับไคจูก็จะฟื้นฟูตัวเองได้ช้าลงความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองของไคจูก็จะค่อยๆถดถอยลงไปครับจนมันสามารถที่จะเพลี่ยงพล้ำแล้วก็พ่ายแพ้กับเหล่ามนุษย์ในยุคนั้นได้นั่นเองครับและแน่นอนครับว่าอีกหนึ่งจุดอ่อนของไคจูที่ไคจูเนี่ยมีด้วยกันทุกตัวอยู่แล้วครับนั่นก็คือแกนกลางครับถ้ามนุษย์ทำให้ไคจูอ่อนแอได้และในลำดับต่อมาสามารถทำลายแกนกลางของไคจูได้ครับยังไงแล้วไคจูตัวนั้นก็จะตายเป็นแน่แท้แบบ 100% นะครับผมคือเรียกว่ามันเป็นสปีชีส์ของไคจูนะครับผม ไคจูเนี่ยมันมีจุดอ่อนเป็นแกนกลางด้วยกันทั้งนั้นครับแกนกลางของไคจูเปรียบเสมือนเป็นหัวใจครับเมื่อถูกทำลายตายหมดไม่มีข้อยกเว้นครับต่อให้เป็นเจ้าหมายเลข9หรือแม้แต่พระเอกอย่างคาบก้าก็ตามทีครับแม้แต่หมายเลข9ที่แบบโคตรโหดโคตรโกงครับถ้าถูกทำลายแกนกลางตายเหมือนกันครับคาบก้าเองก็เช่นกันครับคาบก้าเองก็มีแกนกลางครับถ้าแกนกลางของคาบก้าถูกทำลายไปต่อให้คาบก้านี่แม่งพลังทำลายล้างคือโคตรโหดนะผม แต่ถ้าแกนกลางถูกทำลายตายเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นครับในยุคอดีตครับไคจูเนี่ยมันก็มีจุดอ่อนอยู่แล้วครับผมทำให้มันอ่อนแอลงได้ครับและถ้าเราทำลายแกนกลางของมันได้มันก็พ่ายแพ้ให้กับมนุษย์ได้เหมือนกันนั่นเองครับแต่ยังไงล่ะครับผมสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยคือการต่อสู้กับไคจูขนาดยักษ์ใหญ่ในยุคอดีตเนี่ยมันก็จะมีความยากลำบากกว่ายุคปัจจุบันนั่นแหละครับการต่อสู้ในยุคอดีตนั้นครับคนก็จะได้รับความสูญเสียมากกว่าในยุคปัจจุบันครับคนในยุคนั้นจะมีการบาดเจ็บล้มตายมากกว่าในเหตุการณ์ปัจจุบันอยู่แล้วครับแต่นั่นแหละครับยังไงแล้วมนุษย์ก็สามารถที่จะต่อสู้กับไคจูได้อยู่ดีแล้วก็มีวิธีที่จะรับมือกับไคจูมาตลอดทุกยุคทุกสมัยครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับกับการตอบคำถามคอมเมนต์ที่ผู้ชมคอมเมนต์ถามกันเข้ามานั่นเองนะใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้อีกเช่นเคยครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากซื้อหมูเค็มหมูฝอยแล้วก็หมูหวานที่เพจเราขายด้วยนะครับเอาไว้กินเล่นๆเพลินๆระหว่างดูคลิปเรานะจะกินเล่นก็ได้หรือว่าจะกินกับข้าวก็ดีครับผมอร่อยทั้งคู่นะฝากอุดหนุนกันหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA CHANNEL ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ